ไอดอลเกาหลีที่เตรียมรับใช้ชาติเข้ากรมในปี 2020 นี้ ไอดอลชายเหล่านี้ต้องเข้ารายงานตัวรับหน้าที่ในกองทัพภายในปี 2020 นี้ ตามระเบียบกองทัพใหม่เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2018 ที่กำหนดให้ชายอายุไม่เกิน 28 ปี ต้องเข้ารายงานตัวเข้ารับการเกณฑ์ทหารจากเดิมที่ผ่อนผันให้ได้ถึงอายุ 30 ปี แต่กฎระเบียบใหม่นี้ทำให้ไอดอลชายที่เกิดปี 1992 ต้องรายงานตัวรับใช้ชาติภายในสิ้นปี 2020 นี้ ก่อนที่พวกเขาเหล่านี้จะหายหน้าหายตากันไปเกือบๆ 21-24 เดือน หรือ 2 ปีเลยทีเดียว ลิสต์นี้มีเฉพาะรายชื่อของไอดอลเกาหลีเท่านั้น ยังไม่รวมนักแสดง และอาจมีตกหล่นไอดอลที่เกิดปี 1991 ถึง 1992 ถ้ามีใครที่เราพลาดไป สามารถแจ้งเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินสัก 1,000 ไลค์นะคะ 2,000 ก็ได้ 3,000 ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องการเข้ากรมเพื่อรับการฝึกเป็นทหารหรือตำแหน่งอื่นๆกันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่สาเหตุ ผู้ชายเกาหลีจะต้องเข้ากรมทุกคนนะคะ เนื่องจากประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ได้รับการโจมตีทางทหารอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะต้องมีการฝึกชายชาวเกาหลีใต้ให้มีความรู้ความสามารถในการป้องกันประเทศได้ในอนาคต ในการเข้ากรมก็มีหลายรูปแบบ เช่น คนที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก็จะเข้าไปเป็นทหารหรือตำรวจสังกัดกรมกองต่างๆ ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวที่เข้าหลักเกณฑ์ไม่สามารถฝึกเต็มรูปแบบได้ ก็จะได้ทำงานบริการสาธารณะค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการฝึกทหารตำรวจเต็มรูปแบบนั้นจะเป็นการฝึกที่หนักกว่าแบบบริการสาธารณะ แต่ระยะเวลาเข้ากรมก็จะสั้นกว่าเช่นกันค่ะ ตัวอย่างไอดอลเกาหลีที่เคยเข้ากรม ตัวแทนการเข้ากรมสุดพีคจากค่าย SM ฮีชอนซูเปอร์จูเนียร์ตอนที่ฮีชอนเข้ากรม เขาพูดว่า มากันทำไมเยอะแยะ ไม่ร้อนเหรอ ร้องไห้ทำไมเข้ากรมไม่ได้ไปตายเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ทำให้แฟนๆทุกคนรู้สึกว่าการเข้ากรมไม่ใช่เรื่องเศร้าหรือหนักหนาอะไร D.O. EXO เขาเลือกที่จะเข้ากรมก่อนกำหนด และบอกกับแฟนๆว่า ไม่ได้ย้ายประเทศไปไหนสักหน่อย เศร้ากันทำไมครับ ต่อมาตัวแทนจากค่าย JYP อกแท็กยอน 2PM เขาเข้ากรมเป็นคนแรกของวง และเลือกที่จะเข้ากรมวันครบรอบเดบิวต์ 9 ปีด้วย ทำให้แฟนๆทุกคนรู้สึกเศร้าเสียใจมากกว่าเดิม แต่หลังจากนั้นก็มีรูปกิจกรรมจากในกรมทหารออกมาลันลาไม่หยุดจนแฟนๆรู้สึกแฮปปี้มากเลยจ้า และตัวแทนจากค่าย YG G-Dragon Big Bang ก่อนที่จะเข้ากรมแทนที่จะมีความเศร้ากัน แต่กลับมีแฟนบอยคนหนึ่งของเขาออกมาแสดงความดีใจ ที่จะได้เข้ากรมพร้อมกับ G-Dragon หรือควอนจียง แถมในกรมก็พากันฮือฮาที่ได้ร่วมฝึกและเข้าร่วมประจำการกับเขา แล้วก็ทำให้แฟนๆคนอื่นที่รอเขาเข้ากรมอดที่จะเอ็นดูไม่ได้เลย จากกรณีเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าการเข้ากรมไม่ได้น่ากลัวหรือเศร้าอย่างที่คิด เพราะบรรดาโอปป้ามักจะมีภาพถ่ายจากกิจกรรมต่างๆในกรมทหาร หรือว่าจดหมายออกมาอัปเดตชีวิตของเขาให้เราได้รู้บ้าง แต่แน่นอนว่าเล่นโซเชียลได้ไม่เท่าเดิมแน่นอน พูดแบบนี้แล้วก็คิดถึงเมนนะคะ มาต่อกันที่ 10 ไอดอลชายที่จะต้องเข้ากรมในปี 2020 นี้กัน คนแรก จินอูวงวินเนอร์ จินอูพี่ใหญ่ของวง หนุ่มหล่อหน้าตาสวยคนนี้เกิดในปี 1991 แต่ก็ยังไม่ได้เข้ากรมในปีที่แล้ว เขาเกิดในวันที่ 26 กันยายน ปี 1991 นั่นอาจทำให้เขาเป็นไอดอลที่อายุมากที่สุดที่จะเข้ากรมในปีนี้เลยก็ว่าได้ คนที่ 2 จิน BTS ก่อนหน้านี้มีข้อถกเถียงกันหลายครั้ง ถึงการยกเว้นการเข้ากรมของสมาชิกวง BTS เพราะว่าพวกเขาเป็นคนที่ไปช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แล้วก็นำรายได้มากมายเข้าสู่ประเทศเกาหลีใต้ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว นั่นหมายถึงว่าสมาชิกวงก็ต้องเข้ากรมไปตามระเบียบปกติ ซึ่งพวกเขามีความเต็มใจ และมีความภูมิใจที่จะได้เข้ากรมกันทุกคนค่ะ พี่จินเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในวง เขาเกิดปี 1992 ดังนั้นจึงต้องเข้ากรมภายในปีนี้ ซึ่งเป็นปี 2020 นี่เอง แล้วก็เป็นปีที่อาร์มี่วางแผนที่จะร่วมสนุกกับกิจกรรมที่มีพี่จินให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเหลือเวลาอีกหลายปีที่จะเห็น BTS กว่าจะรวมตัวกันครบ 7 คนได้ค่ะ ต่อมาจากวง Block B สมาชิกที่เข้ากรมคือซีโคและยูควอน Block B มีสมาชิกหลายคนที่เกิดปี 1992 รวมทั้ง leader ของวงซีโคด้วยจะต้องเข้ากรมในปีนี้ทำให้เหลือแค่ PO ซึ่งเกิดปี 1993 คนเดียวที่ยังไม่ได้เข้ากรม ต่อมาวง EXO วงนี้เข้ากรมถึง 4 คนด้วยกัน นั่นก็คือ ซูโฮ ชันยอน เฉิน และแบ็กยอน แฟนคลับ EXO ทุกคนกำลังเจอช่วงที่ยากลำบากของวงอีกครั้ง เพราะว่าในปี 2020 นี้ พวกเขาจะต้องเข้ากรมไปหลายคนเลยทีเดียว และเหลือสมาชิกเพียง 3 คนนั้นที่ยัง active และทำกิจกรรมของวงอยู่ นั่นก็คือ เซฮุน ไค และสมาชิกชาวจีน คืออี้ชิง หรือเลนั่นเอง และก่อนหน้านี้ยังมีสมาชิกที่เข้ากรมไปอีก2คน ก็คือซิ่วหมินและดีโอ เป็นวงที่คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่จะได้เห็นพวกเขาพร้อมหน้ากัน9คนอีกครั้ง คนต่อมา จินโฮวงเพนตากอน จินโฮเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดในวง และเขายังเกิดปี 1992 ด้วย เป็นสมาชิกคนแรกที่ได้รับใช้ชาติเข้ากรมในปีนี้ค่ะ และคนสุดท้าย เชออนู วง Monsta X วง Monsta X เป็นบอยแบนด์ที่เริ่มจะทยอยเข้ากรมโดยมีเขาเข้ากรมเป็นคนแรก เนื่องจากอายุมากที่สุด และเขาก็จะปลดประจำการในอีก2ปีต่อมาค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก Popcorn for Two ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ ติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องจัดอันดับ KPOP นะคะ